พร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย บริการรับโอนเงินรูปแบบใหม่ แค่ใช้เลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือ แทนเลขบัญชีเงินฝาก สะดวกใช้เลขบัตรประชาชนรับเงินจากหน่วยงานของรัฐบาล ง่ายไม่ต้องจำเลขบัญชีแค่ใช้เบอร์มือถือรับโอนเงิน ปลอดภัยลดความเสี่ยงจากการพกเงินสดและตรวจสอบได้ มาดูวิธีสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทย โดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย สอดบัตร เอ ที เอ็ม กรอกรหัสผ่าน หก หลัก เพื่อเข้าสู่บริการ ที่หน้าจอเลือกทำรายการให้กดเลือกพร้อมเพย์กดเลือกบริการพร้อมเพย์กดเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ที่หน้าจอเลือกบัญชีให้กดเลือกบัญชีออมทรัพย์ กดเลือกสมัครบริการด้วยหมายเลขบัตรประชาชน กรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เสร็จแล้วกดหมายเลขถูกต้อง กดตกลงเพื่อยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงของบริการพร้อมเพย์ ทำรายการเรียบร้อยพร้อมรับสลิปยืนยัน เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน วิธียกเลิกพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทยผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย สอดบัตร เอ ที เอ็ม กรอกรหัสผ่าน หก หลัก เพื่อเข้าสู่บริการ กดเลือกพร้อมเพย์กดเลือกบริการพร้อมเพย์ที่หน้าจอเลือกทำรายการให้กดยกเลิกพร้อมเพย์เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธียกเลิกพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทยผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สมัครพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทยด้วยหมายเลขบัตรประชาชน หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชนผูกได้หนึ่งบัญชีเท่านั้น พร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย บริการรับโอนเงินรูปแบบใหม่ แค่ใช้เลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือแทนเลขบัญชีเงินฝาก ท่านสามารถสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทยได้ด้วยตนเองผ่านตู้ เอ ที เอ็ม โดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ